จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนโลกยังสวยด้วยพลังงานถ่านหิน ผมและเพื่อนๆถ่านหินแม้จะมีผิวเข้มๆอย่างนี้ แต่ก็ผ่านกระบวนการผลิตไฟฟ้าที่สะอาดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนก่อนการนำถ่านหินมาผ่านกระบวนการเผาไหม้ ก็จะมีการทำความสะอาดบรรดาถ่านหินอย่างพวกผม เพื่อกำจัดสิ่งปนเปื้อนให้เหลือน้อยที่สุด ต่อมาในขั้นตอนขณะเผาไหม้ ก็จะมีเทคโนโลยีการพ่นหินปูนเข้าไปในเตาเผาพร้อมกับพวกผม โดยหินปูนนี้ก็จะทำหน้าที่คล้ายกับฟองน้ำ ดูดซับกำมะถันได้ถึงร้อยละ เก้าสิบ เลยนะครับ และสุดท้ายในขั้นตอนหลังการเผาไหม้ ก็มีการติดตั้งเครื่องกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ รวมถึงเทคโนโลยีที่ช่วยดักจับฝุ่นด้วยไฟฟ้าสถิตที่มีประสิทธิภาพสูง เมื่อเรานำเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดมาใช้ควบคู่กับกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าจากถ่านหินแล้ว ก็สามารถลดมลพิษและกากของเสียได้ ทีนี้ก็มั่นใจได้แล้วนะครับว่า ผมและเพื่อนๆถ่านหินจะเป็นพลังงานที่เป็นมิตรกับทุกคนและโลกครับ